เอาดิ เอา flicker ติดหินอ่ะ flicker ติดหินหรอ มาดิ มาดิเนี่ยความโหดของแอคทิก นี่แหละครับ ดูเลือดดี ดูเลือดดี ดูเลือดหน่อยว่า อะไรอะอะไร อะไรอะอะไรอะอะไร อะไร อะไรอะอะไรอะอะไร อะไร อะไรอะ อะไรอะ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 อะ อะไรอะ อะไรอะ เมกาไปดิ
My resolve shall never waver.
แอคทิกฮีโร่ที่ถูกลืมที่ใครหลายๆคนนั้นมองข้าม รวมด้วยตัวผมเองที่มองข้ามมันไป วันนี้ครับทุกคนผมจะเอาแอคทิกกลับมาเล่นใน rank con นะครับทุกคนว่ามันจะยังเล่นไหวหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าที่ใครหลายๆคนนั้นเลิกเล่นรวมตัวเอกเองนั่นเองนะครับที่เลิกไปเพราะว่า skill ของแอคทิกมันไม่สามารถเก็บ stack จาก creep ป่าได้ทันตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองทุกคนมันทำให้แอคทิกฟาร์มช้ามากๆในต้นเกมนะครับผมวันนี้น้องเอกจะเอามันกลับไปเล่นดูแอคทิกลูกรักพ่อเดี๋ยวพ่อจะลองเล่นเจ้าดูอีกหนึ่งรอบว่าเจ้าจะยังดีพอที่จะให้พ่อกลับไปเล่นหรือเปล่าจะเป็นยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึง500 ไลค์กันด้วยนะครับทุกคนปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะเล่นยังไงและใช้ rune อะไรนั่นเองนะครับทุกคนมาก็ในหน้า rune นะครับกับไอเทมและพลังแฝงที่เอกใช้นะครับผมก็จะเป็นโซลิเวอร์นะครับผมรองเท้าต้านสถานะมุรามาสะโอมิอาร์มดาบแดงแล้วก็ Blade of Eternity นั่นเองนะครับส่วนพลังแฝงที่เราใช้ก็จะเป็น Curse of Death นะครับแล้วก็เป็น Daily กับ Shadow Blade กับ Mark of Force และ Gunslinger นะครับส่วน rune ที่เราใช้มันจะมีด้วยกันถึง2 rune นะครับแต่อันนี้เราจะใช้ rune Awake 10 นะครับใช้ Accelerate 2 และ Spirit 8 และ Dragon 10 นั่นเองนะครับมันจะเล่นไหวไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในเกมว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนกับฮีโร่ที่ถูกลืม
สวัสดีครับ
ก็มาดิกระทิงอยากโดนปะล่ะ ไอ้กระทิงอยากโดนเหล่าไหม
I live by the sword.
บอกแค่นี้ว่ากระทิงอยากโดนเหล่าไหม
My
อยากโดนเหล่าไหมน้องอ้าวอ้าวมันเล่นผมว่ะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว คิดว่ากูไม่กล้าเหรอ เอามาดิเอามาดิตบมันดิตบมันพี่ คิดว่าไม่กล้าเหรอคิดว่าไม่กล้าเหรอ เวทป่าต่อดิ และให้มันรู้ถึงความโหดต้นเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ก็ขอ3ตัวเลยแล้วกัน และอะไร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  เอาดิเอา flicker ติดหินอ่ะ flicker ติดหินหรอมาดิมาดิเนี่ยความโหดของแอคทิก เนี่ยแหละครับความโหดของแอคทิกในช่วงต้นเกมแม่งโหดชิบหาย โดนกูบูลลี่มึงอ่ะ คิดว่ากูไม่กล้าเหรอคิดว่ากูไม่กล้าเหรอมาดิ มาดิก็คิดว่าไม่กล้าเหรอมาดิขอแค่เพื่อนตามแค่นั้นขอแค่เพื่อนตาม buff ฟ้าผมยังไม่ได้เอาเลยคุณคิดดูแล้วกันเอา dark ก่อนก็ได้ แอคทิกใช้ rune อะไรนะใช้ตีไวพี่เจาะร้อยตีไวอ่ะใส่ดูเลือดสัก3 เม็ดก็ได้นะ ขอแค่เพื่อนตาม ใจเย็นนะไหวเปล่าสวยแพนด้า ขอฟาร์มบ้างไอ้เชี่ย <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์มเลยตัวนี้ combo ยังไงครับใช้2แล้วก็1
skill ultimate พร้อมแล้ว ศัตรูหายไปแล้ว
และอะไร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 ครับและอะไรครับอย่านะครับอย่านะครับ ดูดเลือดกูดิดูดเลือดกูดิเอาดิดูดเลือดดิดูดเลือดดิเอาดิก็ดูดเลือดดิดูดเลือดดิ ดูดเลือดดีดูดเลือดดีดูดเลือดหน่อยว่า อะไรอะอะไรอะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะไรอะ อะไรอะอะไรอะไรอะไรอะ อะไรอะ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 อะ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  อะไรอะ อะไรอะ เมกาไปดิ เมกาไปดิ
เมกาไปดิ
กูมาดิครับมึงรู้จักแอคทิกดึกดำบรรพ์ป่ะน้อง ก็บอกอยู่แอคทิกตัวมันโหดโถ่เอ้ยไม่ต้องมาเฮ้ยน้องพี่บอกให้แอคทิกเม็ดม่วงอ่ะมันไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ยผมบอกให้อะไรปะ เม็ดม่วงไม่ได้มาง่ายๆครับแค่นั้นแต่มันเล่นได้แค่ rank เนี้ยแหละอย่าไปเล่น rank สูงนะไม่ไหวตัวมันกาก rank สูงอ่ะถ้ามันไม่โดน nerf ฟาร์มช้านะเว้ยไอ้เหี้ยคือแบบผมเล่นอ่ะผมยังเล่นอยู่อ่ะแต่ที่เลิกเล่นเพราะว่ามันฟาร์มช้าครับ get ไหม เลยเลิก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปพี่มาน้อง จัดการ ได้ทุกตัว บอกเลยว่าได้ทุกตัว ตัวไหนก็ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวไหนก็ได้
ป้อมเลน
ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ครับ ใครจะไหวเกมนี้ เล่นบนเลย อะไรอะเรียวมะอุ้ยแรงจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแรงจัดแรงจัดอุ้ย อุ้ยแอคทิกแรงไปเปล่าไอ้ แอคทิกแรงสูงๆไม่นิยมครับตัวมันเล่นยากครับเพราะว่ามันโดน nerf เรื่องการฟาร์มนะครับ มันทำให้ฟาร์มช้าครับถ้าต้นเกมอ่ะมันไม่โดน nerf อะครับแอคทิกยังไงคนก็เล่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ RoV อ่ะ rank สูงอ่ะมันเป็นเกมไว มันไม่มีโอกาสมาได้ฟาร์มแบบนี้หรอกครับต้องรีบทำเกมรีบจบอะครับ rank สูงอะนะตัวก็ฟาร์มไม่ช้านะพี่ มันจริงๆมันช้าคุณลองเอาไปเล่น rank สูงดูต้องลองเอาไปเล่น rank สูงเว้ย คุณต้องลองเอามันไปเล่น rank supreme 70-80 ดาวอะแล้วคุณจะรู้ว่าแม่งฟาร์มช้าตัวเนี้ยมันเกิดช้านะครับคุณต้องลองเอาไปเล่นอันเนี้ยผมยังเล่นใน rank 40-50 ดาวไง get ไหมคือสำหรับเอกอะมันคือคอนต้น get ไหมเออ อุ้ยแรงจัดเฮียแรงจัดอะไรอะ นี่ขอแข่งกระทิง ใครไหวอะ ดูแลแรงแปลกๆรุ่นเจาะร้อยสปิริตครับผมเดินเกมไม่ทันใช่มันเดินเกมไม่ทันตัวอื่นถูกต้อง พี่มินกี่ดาวอ่ะพี่มินกี่ดาวแล้วอ่ะไอดีพี่อ่ะ โอเค พี่มินน่าจะ40-50มั้ง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Double kill สวยจัดใครอดใจไหวพี่ผมถามแค่นั้นฟาร์ม2มังกรก็แป๊บเดียวด้วยตัวเนี้ย late game โหดจัดแต่เกิดช้า เนี่ยแหละสาเหตุที่เอกเลิกเล่นตัวเนี้ยเพราะว่ามันแม่งไม่น่า nerf เว้ยไม่น่า nerf ต้นเกมเว้ยจริงๆ GM คง nerf เพราะว่าแบบเนี้ยแหละ มันเกิดไวไปไงแต่พอมัน nerf แล้วมันเกิดช้าก็เลยแบบเลิกไม่ไหวเล่นยาก
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ว่าไม่น่าเอาอะไรแล้วแหละทีมเนี้ย ไม่น่าเอาอะไรแล้วอ่ะ ผมว่าทีมนี้ไม่น่าจะเอาอะไรแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่น่าจะเอาอะไรแล้วอ่ะเขาไม่น่าจะเล่นแล้วอ่ะ <laughs> ดีมอมเลย ฆ่าก่อนฆ่าก่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ออกแล้วอ่ะ เอ้ยออกแล้วเหรอ สวย โอ้โห สวยครับผม ทุกคนครับ rank คอนต้นป่าตัวไหนดีครับคอนต้นป่าตัวนี้ก็ดีนะแอคทิกอะแต่ว่าไปแล้วแต่ก็เอาง่ายๆก็พวกเอเรนดอร์คิวเลน nakroth นะครับง่ายนะครับผมก็ไม่ได้จับแอคทิกนานมาจับทีมันก็เล่นสนุกแต่ว่าถ้าขึ้นไป rank สูงอะมันยากแอคทิกอะนะครับฆ่าไป18 kill damage เท่าไหร่ 47%
Oh my God!
โอ้โหอย่างเยอะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับฮีโร่แอคทิกที่คนถูกลืมนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเอกมองว่ามันเล่นยากนั่นเองนะครับผมใน rank สูงๆนะครับมันเหมาะกับ rank คอนต้นแบบนี้มากๆนะครับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับหรือใครที่หาตัวลง rank ในคอนต้นไม่เจอผมก็แนะนำแอคทิกอีกหนึ่งตัวเป็นแนวทางในการเล่นนั่นเองนะครับยังไงก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ถึง 500 ไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเอกนั่นเองนะครับยังไงวันนี้เอกขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกใต้ description นะครับว่าอยากให้เอกทำอะไรจะเอามาลองพิจารณาและทำให้นั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบายครับผม
อะไรอะ อะไรอะ เมกาไปดิ